สวัสดีครับชาว Seven Knights 2ทุกคนครับก็วันนี้กับพบผมbigYOU นะครับผมสวัสดีครับผมก็จะพาทุกคนผมมาปล่อย auto นะครับผมดันหินวิญญาณให้ทุกคนดูกันดีกว่านะว่าคือคนบางคนน่ะอาจจะทำได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่ไปนะแต่ผมเองก็จะมาทำให้ดูว่าสำหรับผมแล้วการปล่อย auto นั้นมันยากเย็นสักแค่ไหนนะก่อนอื่นนะครับ codex ตอนนี้ผมนะรวมกันก็ถือว่า เยอะแล้วนะทุกคน codex ตัวละครนี่คือถือว่ามากๆเลยแล้วก็พวกอุปกรณ์เนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งผลกับ พวกดันอะไรมากนะมันจะส่งผลแค่ของพวกตัวละครเนี่ยที่เราแบบสะสม codex มาทั้งหมด ซึ่งที่ผมใช้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมใช้ไอรีนแทนพวกลูลี่หรือว่าตัวพิสัยไกลอื่นนะคือต้องอย่างนี้ก่อนนะครับว่า ถ้าผมใช้ตัวอย่างลูลี่เนี่ย damage มันแรงก็จริงมันทำต่อเนื่องก็จริงแต่มันจะแบบไม่ได้บังเปี้ยงป้างขนาดนั้นไงผมก็เลยเอาตัวนี้มานะครับไอรีนเพื่อที่จะ buff นะครับผมเรื่อง passive นะครับเพิ่มความเสียหายแบบเป้าเดี่ยว เพราะมันมี buff เป้าเดี่ยวอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมหาหนึ่งนะครับ skill buff เป้าเดี่ยว ปึ๊บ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  skill เดี่ยว คือไหนอะแป๊บนึงหาหนึ่งนะครับ skill หนึ่งสัก skill หนึ่งครับ skill นี้ครับ อ๋อ ulti โอเคมันอยู่ใน ulti ซึ่งถ้าไอรีนกด ulti ปุ๊บ ความแรงของ skill เดี่ยวนั้นจะแรงทวีคูณแบบเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะคือโคเซสเนี่ยยิงประมาณแบบ ulti สัก3ทีมันก็แบบเกือบตายแล้ว ผมคิดว่าน่าจะแรงพอนะบวกกับ buff ต่างๆที่ให้ด้วย คือไอรีนถามว่าจะตายไหมในบ่อลาวาเหรอผมคิดว่าไม่ตายครับ skill นี้มันจะต้านนะครับผม damage นะ5วินาทีนะให้กับพันธมิตรที่อยู่รอบๆตัวนะครับแล้วที่อยู่ใน field พื้นที่4ตัวที่ยืนอยู่อย่างนี้ดีกว่า คือทั้งหมดในบรรดา4ตัวเนี้ยไอรีนจะเป็นตัวระยะประชิดทุกคนผมก็เลยเอาไว้หลังเอาเซเลน่าไว้หน้าเอาคริสไว้ส่วนกลางส่วนโคเซตกับไอรีนจะยืนอยู่ข้างหลังสุด คือไอรีนมันจะกระโดดไปไกลมากครับผม เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับว่ามันจะตายไม่ตายนะ ของผมก็บิ้วอย่างนี้นะ อันนี้สำคัญครับใส่เซตบิ่งไป2เซตเลยเพื่อที่จะต้นเกมให้เกรดมันเต็ม 50% ก่อนมันไปตีปุ๊บปุ๊บเกรดก็เต็มแล้วออก skill นิดหน่อยครับ แล้วก็เรื่องตัวละครเนี่ยผมใช้เป็นเซเลน่าเอามาฮิวช่วยตัวนะครับ เพราะว่า จริงๆอ่ะถ้าผมอยากจะใส่นะผมอาจจะใส่ พีเน่แทนนะครับแต่ว่าพีเน่ของผมนั้นมันฮิวช้าไปครับมันฮิวไม่ต่อเนื่องอ่ะ มันฮิวแค่ skill เดียวอ่ะ ไอรีนตายก่อนคือถ้าไอรีนตายเนี่ย buff damage ก็จะหายไปเยอะมากๆเลย แล้วก็เซเลน่าเนี่ยผมกะว่าเอาไป buff ด้วยความเร็วเคลื่อนที่กับ เพื่อความเสียหาย skill เดี่ยว แล้วก็ ultimate นะเกรด ultimate ให้กับตัวละครที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดในทีม ซึ่งน่าจะเป็นโคเซตนั่นเองที่ damage เยอะสุดในทีมแล้วโคเซตจะได้เกรดเต็มไวครับบวกกับของรักด้วย ก็โอเคเลยอันนี้มีอะไรเสริมอีกไหมคริสของรักมาเนี่ยทำให้ทีมผมดีมากๆเลยนะเรื่อง raid อะไรเนี่ยคริสคือแบบผมประทับใจมากของรักของคริสใช้ได้ครับไม่แย่เลยของรักนี่ดีมากผมอยากให้ทุกคนทำไว้เก็บไว้ ถ้า เลือดในทีมเหลือหนึ่งนะมันจะเป็นอมตะนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่มีเพศโจมตีกับประเภทสนับสนุนนะมันจะลด cooldown skill ด้วยถ้าเกิดว่าเข้าอมตะเสร็จปุ๊บนะ คือ skill เดี่ยวกับประสิทธิภาพผสมป้องกันนี่คือแรงมากเคียวมิสเหมาะสำหรับการลุย raid มากๆเลยนะมีเก็บในไว้ ID ก็ถือว่าไม่เลวเหมือนกัน ผู้เล่นใหม่เนี่ยถ้าสุ่มได้เคียวมิสมาเนี่ยก็ถือว่าดีเหมือนกันนะเอาไว้ไต่เนื้อเรื่องอะไรได้หมดเนี่ย หรือว่าเคลียร์ content เนี่ย damage เนี่ยมัน boost ให้เยอะนะทุกคน และ skill active เนี่ยถ้าทุกคนกดนะ มันจะต้านนะผมการลดเกรดแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีให้แก่พันธมิตร 22% นะเป็นเวลา 15 วินาที คือสัตว์ตัวนี้ดีมากครับผมเอาไปลง raid เนี่ยคือดีเลยแบบ damage เยอะมากๆ จริงๆอ่ะผมอาจจะทำได้ประมาณ 300,000 เลยนะไอ raid มังกรหวาดกลัวน่ะ ตอนนี้ raid มังกรหวาดกลัวนะครับผมมีทีมใหม่จะแนะนำนะครับเพราะมีคนส่งคลิปมาให้ผมดูนะ คุณอาลองดูครับคือ raid หวาดกลัวไม่มีตัวขัดครับโอ้โหส่งมาให้ดูผมแบบเล่นแบบเหนื่อยมากครับผมจนกระทั่งผมเล่นแบบพอเป็นรอบนี้คือผมคิดว่าเดี๋ยวจะลงคลิปให้คุณผู้ชมดูนะแต่ผมขอลงคลิปดันนี้ไปก่อนนะ auto ชั้นนี้โอเค รูปแบบปืนใหญ่2 damage DPS ตีไกลนะมาเดี๋ยวผมพาทุกคนไปตีกันดีกว่านะ ผมจะ auto สัก 3-4 ครั้งพอแล้วอ่ะ นี่ครับ มันลดดันลงมานะทุกคนปกติแล้วมันมีประมาณ15ดันนะ อันนี้มันลดแบบประมาณไป10อันเลยเหลือแค่5เท่านั้น และพวกดันในอนาคตก็จะตามมาอีกนะไอ้พวกดันรูหรือว่าไอ้ดันEXP อย่างเงี้ยเดี๋ยวมาแน่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมเล่นดูกันอ่ะ โอเค auto ไปหน่อยแล้วกันสัก 2-3 เกมพอ ปึ๊บอ่ะ ปึ๊บ อ่ะ อันนี้ผมไม่ได้กดเลยนะผมปล่อยเลย กดไป ผ่านไปเลย โป้ง หนึ่งดอก ปึ้ง ถ้าเป็นคนที่โคเด็กน้อยกับผมเนี่ยหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยอาจจะทำได้ดีกว่านี้ไง เนี่ยครับไอรีเนี่ยเลือดลดค่อยลดแต่ไม่ตาย ปึ้ม ไม่ตายครับสบายสบาย เวลาใช้แค่ประมาณ1 นาทีนะเกือบ1 นาทีดีกว่า ถือว่าเร็ว โป้ง เนี่ยครับประมาณนี้ สามารถยืนรับ damage ได้เลยแต่ถ้าเป็นคนอื่นผมไม่รู้นะ ถามว่าต่างกันไหมเหรอ กับที่เราปล่อยอัศวินไปตายกับผ่าน auto 75เนี่ย ผมคิดว่ามันต่างกันไม่เยอะนะ ถ้าเราปล่อยตายเนี่ยมันก็จะได้ประมาณ60ใช่ไหม อันนี้ได้65ก็ไม่ต่างกันเยอะ อ่ะ ปึ๊บ ถ้าคนที่ไม่ได้มีสัตว์เคียวมิดใช่ไหมถามว่าสัตว์อะไรพอช่วยได้เหรอ ถ้าเอาแบบตามที่ผมคิดนะสัตว์น้องอ้วนเนี่ยเป็นสัตว์ทางเลือกที่ดีเหมือนกันเพราะลด cooldown มัน ลดร้อยทีมและพีเน่หรือว่าพวกตัวฮิวเนี่ยหรือพวกเซน่าต่างๆเนี่ยมันจะฮิวได้ cooldown จะมาไวขึ้นอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ เราจะได้ balance cooldown ได้ถูกด้วย ปุ้ง โอ้ยวงเกิดที่เท้าพอดีเลยสวยครับ ปุ้งอุ้ยแรง ไม่ตาย ว้าว โอเคผมแถมให้อีกเกมแล้วกันคุณผู้ชม โอเค เออ โป้ง ถ้าเป็นผู้เล่นที่แบบไม่ได้แบบแข่งขันจริงๆจังเหมือนผมเนี่ยก็อาจจะเอาแค่แบบเล่นแค่ชั้น4พอเงี้ยแต่นี่มันชั้น5ไง มันค่อนข้างจะแบบท้าทายเยอะ เป็นการปล่อยดันที่หืนของมากคือตอนแรกอะผมก็ไม่อยากใช้ไอรีนนะมันดูแบบยังไงก็ไม่รู้อะแต่พอผมเห็นคนเขาใช้กันเยอะเนี่ยเขาก็แนะนำผมไงผมก็ลองดูแรกๆก็ไม่ work ครับจนกระทั่งผมต้องบิ้วของใหม่หมดเลยมันก็โอเคอะ โอเคจบแล้ว3เกม โอเค จบสักที อ่ะ โอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวผมน่าจะไปแล้วนะครับ โอเคสำหรับการปล่อย auto การหยิบวิญญาณวันนี้ก็ถือว่าจบไปแล้วนะครับ โอเคผมไปแล้วนะครับผม โอเค ถ้าชอบผมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ โอเคผมไปแล้วเจอกันครับ